อ่าถ้ามันรับสารภาพเมื่อไหร่นะแต่ลุงมงคลมองแล้วยังไงก็รับสารภาพนะครับเพราะมันส่งนะครับอีนักเรียนนอกไปแล้วไงนะครับเดี๋ยวมันก็ส่งลูกมันตามไปเห็นไหมล่ะเดี๋ยวมันก็ส่งลูกมันตามไปนะครับเดี๋ยวมันก็นะครับรับสารภาพนะครับรับสารภาพแล้วมันก็นะครับมันมันกะมันอยู่ได้ไม่นานเดี๋ยวมันออกมามันก็ไปนะครับนะนะครับไปต่างประเทศที่ละมันอยู่นี่มันอายเขาอะนะครับเออ นะครับมึงเก่งจังนะครับมึงเห็นเขาทำแล้วนะครับเพราะมันไม่ชอบก็อิจฉานะครับเหมือนลูกวิโนผีเลย <laughs> นะครับแชมป์คนสีนะครับคนสีนะครับคนสีสะเกตนะครับสมน้ำหน้านะครับนะเจ็บในหัวใจละสิว่าอ่าอ่า นะครับเดี๋ยวก็เสยคางหรอกนะครับนะครับยิวหนึ่งสี่หนึ่งสองนะครับนะลุงลุงคนนี้หนูขอค่ะนะครับเอาไปเลยนะครับนะนะครับหนูหนูสวยเองค่ะนะครับว่า นะครับโอ้ยนะครับนะกูจะบ้าตายนะครับว่า นะครับอืม <laughs> เออนะครับเป็นเดือดเป็นร้อนนะครับแทนจำเลยมึงไม่ต้องเป็นเดือดเป็นร้อนแทนจำเลยหรอก นายแชมป์นะครับอืมนะครับคนศรีสะเกษ นะครับขนาดพ่อแม่มันยังมาไม่มาเดือดร้อนเลยนะครับลุงลุงหนักเข้าไว้นะครับนะนะครับดิ้นดิ้นโดนไม่ไหวนะครับพ่อมันโดนนินทานะครับเออ นะครับขนาดพ่อแม่จำเลยยังไม่มาเลยญาติมันกี่คนมากันไหมล่ะ นะครับนะหลังจากที่ไอ้จำเลยนะครับมันไปบอกพ่อบอกแม่ว่ามันเป็นผู้กระทำมันว่ามันจะมอบตัว นะครับนะแล้วหลังจากนั้นนะครับญาติคนอื่นเขาก็รู้กันหมดทุกคนไม่มีใครมาสักคนเลยไม่มีใครมาให้กำลังใจเพราะเขารู้สันดานนิสัยมัน นะครับเขารู้สันดานนิสัยมันนะครับเรื่องราวต่างๆนะนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับพี่มันอีกคนนะนะครับพี่มันอีกคนระวังให้ดีนะนะครับเขานะครับประกบอยู่นะครับนะพี่มันอีกคนนะนะครับไอ้บ้านพวกนี้ที่มันได้มานะครับเดี๋ยวโดนยึดแม่งหมดเลย นะครับแค่รถที่อยู่เบื้องหลังอันเร็วมากนะครับอืม <coughs> เออแล้วทำไมนะครับนะครับคนบงการมันถึงไม่ตัดตอนนะครับของมันค่าลงนะครับทำไมมันขายครีมนะครับนะนะครับมันมันถามว่ามันไม่ตัดตอนนะครับมันดังอ่ะนะครับมันจะตัดตอนได้ยังไงล่ะครับเห็นไหมล่ะนะครับมันดังเกินไปแล้ว นะครับเห็นไหมถ้ามันตัดตอนเดี๋ยวเขาต้องตามจับมันจนได้ไงนะครับมันนิ่งไม่ดีกว่าไม่ดีหรอครับเห็นไหมล่ะมันนิ่งนะครับเดี๋ยวนี้ลองไปดูดิมันขนย้ายของมันหมดแล้วนะครับเห็นไหมล่ะนะครับสินค้าของมันที่ทำมาจากหิน หินเหล็กไหลหินอะไรของมันน่ะที่มันตั้งในตู้โชว์อะไรน่ะนะครับมันขนย้ายไปหมดแล้วไม่เหลืออะไรเหลือศาลาโล่งๆนะครับเดี๋ยวนี้นะนะครับเหลือแต่ศาลาเหลือแต่ตู้โล่งๆนะครับไม่มีอะไรแล้วนะครับตอนเมื่อก่อนเราเห็นเปิดไฟโชว์ไอ้นั่นไอ้นี่นะครับเห็นไหมล่ะนะครับไอ้นั่นมีราคาไอ้นี่มีราคานะครับอยู่ในป่านู่นน่ะนะครับขนาดมันอยู่ในป่านู่นน่ะนะครับนะอุปกรณ์นะครับวัสดุของมันทุกอย่างเป็นเหล็กไหลทั้งนั้นน่ะมันบอก นะครับเป็นเหล็กไหลทั้งนั้นนะครับเห็นไหมอยู่ในป่าไม่ใช่ในเมืองนะครับเห็นไหมแต่มันยิงไฟโชว์เห็นไหมน่ะมันใช้ไฟโชว์ยิงของนะครับอะไรน่ะซองนะครับของมีค่าอะไรเหล็กไหลของเขาอ่ะ นะครับนั่นแหละนะครับมันจะมีนะครับให้คนนะครับเขานะครับมาซื้อถึงที่นะครับเห็นไหมล่ะมันจะนะครับมันก็ลูกน้องมันมีเยอะนะครับนะนะครับลูกน้องมันมีหลายตำแหน่งหน้าที่นะครับในในภาคภาคอีสานเนี่ย นะมาก็มาพากันขึ้นไปดูนะครับตรงนี้แหละนะครับอันนี้ศักดิ์สิทธิ์นะอันนี้ถ้าได้มาจากนั่นได้มาจากนี่เขารู้กันนะนะครับเออนะครับมันไม่ใช่ลากตอนตอนขบวนการตรงนี้นะมันมากกว่านะครับมันรู้มาคนว่ามันมากกว่าสิบคนนะ นะครับเออคนที่รู้เห็นส่วนไม่เห็นผลมากพวกนี้นะเขาถึงทุ่มกันไงนะครับถึงทุ่มกันสุดดังเลย นะครับนะนะครับไฟฟ้านะครับติดมันยังดีใจนะครับยังกับคนป่านะครับว่าอ่าอ่าอีนะครับเหล็กไหลน้ำหนึ่งอ่ะมอบไปจำเลยนะครับเออนั่นแหละเหล็กไหลน้ำหนึ่ง นะครับนะนะครับส่วนนะไอ้ไอ้ลูกศิษย์ของนะครับโน่นนะครับขอนดานพระอินทร์เหล็กไหลน้ำสามน้ำสี่นะมันบอกนะนะครับว่าเออนะครับเหล็กไหลน้ำสามน้ำสี่นะครับน่ะมันรู้นะ อืม ของมันจะเป็นเหล็กไหลน้ำหนึ่งมันบอกนะครับ <laughs> ว่าอ่าอ่า กูจะบ้าตายนะครับนะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้ะ นะครับ